แบงค์ฝากเลยให้ต้นประมูลกับใครเดี๋ยวผมให้ต้นเขาประมูลไปถ้าต้นประมูลเนี่ยน่าจะจบถูกครับอ่ะอ่ะเชิญเชิญยี่นี่ก็ฉีดจังยี่มือกูจะเปื่อยแล้วเนี่ย
ถ่ายด้วยดิถ่ายด้วย
เออไอ้นี่แผนกฉีดอย่างเดียวจ้างมาฉีดเลยสามสี่หมื่นจ้างมาฉีด
ลูกค้าวันนี้มีรถเข้าประมูลว่ะคันเดียวนะ
พี่เอ็มบอกเปิดคันเดียว
จริงเหรอพี่เอาแก้วเหรอ
เปิดคันเดียว
ลูกค้าครับคันนี้แต่ลำดับที่หนึ่งมานะครับ เปิด
NISSAN CEFIRO นะครับ เอ สามสาม นะครับปี สองพันสาม นะครับสีมีด่างนะครับมีซีดนะครับหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับนี่กันร้อนยังเดิม
โอ้หน้าสวยนะพี่นะ
กันชนหน้านะครับต้องเก็บนะครับสีซีดนะครับมีรอยแตกนะครับ
เยี่ยมเลยสตาร์ทติดนะลูกค้าสตาร์ทติดอ๋อ
ประตูมีรอยข่วนนะครับรอยขีดนะครับยาวต้องคิด
เอาง่ายๆว่าทำสีอ่ะ
จริงๆต้องเก็บอ่ะ
เก็บสีรอบคัน
จริงถ้าคันนี้ถ้าเอาให้สวยเลยคือรอบคันสวย
ขัดรอยหน่อย ใช่
แล้วก็หลังคาสีแตกนะครับเป็นรอยนะครับประตูอย่างรอยเป็นขนแมวนะครับนี่เป็นรอยนะครับเป็นขนแมวอ่าเปิดพันเดียวนะครับแก้มหลังขวานะครับเป็นรอยนะครับอย่างนี้ตัวนี้น่าจะขาดออกอยู่ครับกันชนท้ายมีรอยนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายหน่อยอันนี้มันจะเป็นกล่องซีดีแบบรุ่นเก่าเลยแบบรุ่นแบบโหแต่ก่อนนิยมมากเลยนะฮิตมากยางอะไหล่อยู่ตรงท้ายมีถุงเครื่องมือนี่นะฮะรอยถอดแก๊สนะครับแต่เขาถอดแก๊สออกไปแล้วนะครับภาษีขาดสามปีนะครับภาษีขาดสามปีนะครับ
เปิดแค่พันเดียวนะครับลูกค้า พี่ ยัง อ่า ต่ออ่านไหมพี่ สามปี แจ้งจดใหม่ลูกค้า
ตะเข็บท้ายนะครับซ้ายขวาเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะผมบอกว่าด้านท้ายที่ไม่มีชนนะฝั่งซ้ายสะโพกซ้ายนะครับสีซีดนะครับคือผมรูปดูมันจะสักๆนะครับอ่าได้ยินเสียงไหมฮะสักๆอันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับคือเอาง่ายๆถ้าถ้าเก็บรอบคันนี่จะสวยมากคันนี้สีดำนะครับเก็บรอบคันจะสวยมาก
สวยนะ ยิบเลยนะพี่ ยังไม่เปิดแอร์เลย ภายในไม่ติดโทรมนะครับภายในสวยนะ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยฮะมาดูได้เลยฮะ
อ่าแอร์เย็นนะลูกค้าไม่ต้องไปทำแล้วนะแอร์
เลขไมล์สองแสนสามนะครับ ถุงลมยังไม่แตกนะครับอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับใช้ได้นะครับนี่ฮะ
โอ้ลูก คู่หน้าเลยนะลูกค้านี่นะ นี่เนี่ยอ่ะถ่ายถ่ายเบาะเอ็นเอ็น
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อ๋อเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ
ได้ครับนี่ครับ
อ่าปรับปรับสูงต่ำได้
โอ้โห Cefiro สุดยอด
พวงมาลัยแตกนะครับลายไม้แตกตัวนี้ไปทำก็อยู่ประมาณสักพันกว่าบาท
ได้ไปทำสีใหม่แล้วก็ซ่อมแซมเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคุณอนันต์นะครับยินดีด้วยนะครับ
ครับ
สี่หมื่น บาทกับ NISSAN CEFIRO สี่หมื่นบาทนับหนึ่ง
ปีสองพันสาม นับหนึ่งครับ
สี่หมื่น บาทนับสอง
นับสอง
คุณอนันต์ยินดีด้วยนะครับ สี่หมื่น บาท
นับสาม